เพลง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Black Hole เย้
เฮ้ เช่ ก่อนอื่นนะคะจะมาแนะนำสมาชิกกันก่อนนะคะ เริ่มจากท่านแรกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาชิรสาขำประภัยเลขที่ 21ม3/1
และดิฉันเด็กหญิงนัสซาวิสุทธิสมนาม3/1เลขที่13ค่ะ และดิฉันค่ะเด็กหญิงเอมิซาบุญอิ่มนะคะเลขที่22ชั้น1ค่ะ
ขอแนะนำสมาชิกอีกคนหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนานิชานานิสาปูน้อยนะคะเลขที่ 14ม3/1
เข้ามาพอดีเลย
แล้วก็ อย่าลืมฝาก Black Hole Band ไว้ในจิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึกเลยนะมาขนาดนั้นเลยนะ ก็ถ้าหากใครชอบ
ก็อย่าลืมกดไลค์
พวกเรานะคะ
กดแชร์ กด Subscribe กด unlike ด้วยนะคะ
ค่ะถ้าเกิดใครชอบพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมติดตามที่ IG @zpxdz นะคะ ก็ถ้าใครชอบเรานะคะ ชอบเรามันชอบเราอะค่ะ ติดตามได้ค่ะ แล้วคนอื่นไม่ต้องติดตามค่ะ ถ้าใครชอบเรามาที่ได้ค่ะ IG ตรงนี้เลยค่ะ
แล้วก็อย่าไปกดติดตาม@PL สักอย่างนะคะ อย่าไปกดติดตามค่ะ
ใช่ค่ะ
ติดตามนัชชี่ด้วยนะคะ
ที่ อยากไปกดติดตาม IG ที่หน้าปกเป็นรูปคนนี้ที่แบบเป็นรูปเบอร์เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้นะคะ
ใช่ที่หน้ามันแบบอย่างเงี้ย
รูปนี้นะคะไม่เอานะคะ
โอเคอะ
IG นี้อย่าไปตามนะคะ
อย่าไปตามนะคะ คือแบบ
ห้ามเด็ดขาดค่ะห้าม
คือเขาไม่อยากดังค่ะ
ใช่ค่ะเขาอยากอยู่เงียบๆอยู่ใต้
เขาไม่อยากดัง
จิตสำนึกของเขา
นี่นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โปรโมทกูด้วยโปรโมทกูด้วย
เอาไอจีมึงมาสิ
ถ้าหากใครชอบพวกเรานะคะ เราก็จะ
ทำตามสัญญา
สร้างเป็นช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่า Black Hole Band นะคะ
อย่าไปกดติดตามนะคะ กด
เอาคนนี้ห้ามนะคนนี้เป็นบุคคลอันตรายนะคะซึ่งแบบเราไม่สามารถติดตามเขาได้นะคะเอ้ยดูมือของกูหน่อยดิมึงจะเห็นกูเป็นยังไง
กด ใช่ แล้วก็
ก็ Johnny Johnny yes Papa Eating sugar no papa Jelly guard no papa
ไม่มีใครส่งแล้วนะ
Open your mouth. Ha ha ha.